ว้าว น่ากินมากเลย แซ่บๆ หอม น่ากินค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ที่ไปหามามื้อนี้นะคะ พู้นน่ะได้หลายหลาย นี่ปลาแดงกับปลาขะแยงค่ะ พู้นน่ะได้หลายขนาดเลยค่ะ หมานๆ ค่ะ เข้าหลังสวนมาเบิ่งไอ้สาด ไอ้สาดเพิ่นสิปลูกต้นสโหนเพื่อที่สิหว่านเห็ดตับเต่า โอ้ ปลูกจั่งซี้ โอ้ เพิ่นขุดปลูกเป็นทิวเป็นทิวเลยค่ะ เหี่ยออกหัวแล้ว เขาดังไฟแล้วเขาสิย่างปลา นี่ไอ้สาดเพิ่นปลูกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแถวไปจั่งซี้ เพิ่นถอนต้นสโหนน้อยมาจากริมแม่น้ำที่ว่าแววน้อยไปหาปลากันมาค่ะ ปลูกพอได้ปลูกเห็ดไว้กิน จักว่าสิเกิดบ่เกิดก็บ่ฮู้เนาะ มะพร้าวกระรอกเพิ่นกินจนไซเข้าไปข้างในแล้ว นี่ ใครจะเอาไปประดับบ้านก็ได้นะคะ แบบนี้ หรือจะเอาไปเลี้ยงกระรอกอีกก็ได้จ้า ลูกเกาลัดขึ้นอีกแล้วนะคะ มีหน่วยแดงๆ เห็นบ่ หน่วยแดงๆ ลูกเกาลัด ขึ้นมาสองหน่วย ไหนดูทางอื่นดิว่าขึ้นอีกไหม ออกดอกเขียวๆ อยู่ เดี๋ยวจะไปเก็บยอดมะขาม นั่นอยู่ตรงนั้น เฮ็ดกับข้าวกิน ต้มปลาแดง นี่ยอดมะขาม เอาไปแกงปลา ต้มปลาใบมะขาม บ่ ต้มปลาแดงใส่มะขามอ่อน เนี่ยอ่อน อ่อนอีหลี นี่อ่อนแบบนี้เลย ดูสิ เนี่ย เขียวอ่องหยองอยู่ โอเค ไปเก็บบ้านแม่ใหญ่อีกดีกว่า ลูกมะกรูดดกมากเลยนี่ เอาไปทำเป็นสมุนไพรได้เลยเนี่ย ทำกับข้าว ทำพริกแกง เยอะ ดกทั้งต้นเลยเนี่ย ต้นเล็กๆ เนี่ย หันมาเก็บใบมะขามทางนี้อีกนะคะ เป็นมะขามต้นใหญ่มาก เก่าแก่มาก ต้นตรงนี้ น้องวิวกำลังจะเก็บยอดมะขามเพื่อที่จะเอาไปต้มปลา ต้มปลาแดง เออ จังซั่นละลูก ยอดเราเลือกได้ เนี่ย ยอดอย่างเงี้ย เห็นปะ เนี่ย แบบเนี้ย ไหนดู เออ เก็บเยอะๆ จะได้แซ่บๆ ปลาเก็บเสร็จแล้วก็เดินข้ามถนน บรรยากาศบ้านนอก จะไปต้มปลาปิ้งปลาแล้วค่ะ จะเก็บพริกป่าพริกอีป๊อปนะคะ เพีย ดกอยู่ มีอยู่สองสามต้น นี่สีแดงสีอะไรก็เต็มไปหมดเลย เด็ด จะเอาไปใส่ต้มปลานะคะ ต้มปลาแดง ต้มปลาเนื้ออ่อน สิได้แซ่บๆ พริกดกดกแหม มันได้น้ำดีเนาะนี่เนาะ ขนาดว่าปลูกไว้กินเฉยๆ เนี่ยดกมาก มีสี เนี่ยไปตำน้ำพริกได้เลยเนี่ย อร่อย ไม่รู้จะเก็บไอ้ลูกไหนก่อนเลยเนี่ย คือดกมาก
แม่ ปลามันยังไม่ตาย
ใช่ เป็นปลาสด หอมอร่อย นี่เก็บได้แล้วทุกคน
อันนี้มัน
ไปค่ะ ไปทำเมนูต้มปลาอร่อยอร่อยกินกันนะคะ เดี๋ยวจะไปเก็บใบส้มป่อยต่อนะคะ เอามาใส่ต้มปลาค่ะ นี่คือใบส้มป่อยนะคะ เพีย เด็ดเอาแบบนี้แล้วพ่อ
เก็บเลย เออ นั่นแหละ เด็ดขาดไปให้มันแตกตรง
เด็ดใส่ เด็ดใส่
ปรุงใหม่ ทีเด็ด
ปลาสี่โต <laughs> นี่เด็ดยอด นี่คือใบส้มป่อยนะคะทุกคน นี่แบบนี้เลย
ลองชิมเบิ้ง
แซ่บๆ หลุมแมงสมัยก่อน เนี่ย แล้วก็คุย คุย คุย คุยออก คุยออก เจอแมงเด้มัน ขึ้นเต็มเลย เมนูปิ้งปลานะคะ ปิ้งปลาสดๆ ที่ได้มาจากแม่น้ำป่าสักค่ะ นะ หอมหอม อยากให้มาชิมลิ้มรสด้วยกันค่ะ ย่างกันที่ท้ายครัวเลยค่ะ ดู ครัวบ้านๆ มีไหพร้อมนั่น ไหเก็บถ่าน ถ่านเก่า ใส่เกลือแล้วนะคะ มะขามเปียกลงไปนะคะ ใส่ตะไคร้ ใส่ข่าซอย หอมแดง พริกสด พริกป่าทุบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ลงไปเยอะเลยนะคะ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไป ใบส้มป่อยก็ใส่ลงไปค่ะ นี่ เปรี้ยวๆ เลย เดี๋ยวเราใส่ปลาลงไปทีหลังนะคะ ตอนนี้นะคะ ต้มเครื่องก็ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ อันนั้นปลาขะแยงใหญ่เนาะ อันนี้หัวปลาแดงหรือว่าปลาเนื้ออ่อนนะคะ เราก็ใส่ลงไป ห้ามคนนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะคาวค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเขาก็จะสุกง่ายมากเลยนะคะ แซ่บๆ ใส่ลงไปจ้า กดลง เนื้อปลาเริ่มจะสุกแล้วนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ นี่ใส่ลงไปเลย ละลายกับน้ำลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ ตามด้วยมะเขือส้มหั่นซอยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีใบยาวหรือว่าใบเลื่อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตบท้ายด้วยลูกโดดค่ะ ใส่ลงไปเลย จะได้แซ่บๆ ค่ะ ว้าว น่ากินมากเลย ไม่ต้องคนนะคะ นี่ตวัดน้ำแบบนี้ แล้วก็รอชิมน้ำค่ะ ชิมรสตามชอบค่ะ ปรุงรสด้วยเกลืออีกรอบนะคะ แล้วก็เหยาะน้ำปลาลงไปนะคะ น้ำปลาเหยาะลงไปสิได้แซ่บๆ จ้า แล้วก็คนเล็กน้อย ชิมรสเลยจ้า แซ่บๆ เทใส่ช้อนนะคะ ชิมรส เป่าก่อน ฮ้อนๆ อร่อยมาก เสร็จแล้ว ปิดแก๊สได้เลยจ้า พร้อมเสิร์ฟ ตักต้มปลาพร้อมเสิร์ฟ โอ้ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ แววน้อยขอฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปรวมแววน้อย Channel ด้วยนะคะ พู้นน่ะ เนื้อปลา ปลาเนื้ออ่อน เยอะมาก ล้นถ้วยไปเลยจ้า แซ่บๆ มีลูกโดดพร้อม ทำกินแบบบ้านๆ นะคะ อันนี้ปลาแขยง นี่ปลาแขยง พร้อมเสิร์ฟกับข้าวอร่อยๆ นี่ปิ้งปลา ปิ้งปลาแม่น้ำ น่ากินมาก อร่อยอร่อยไป แซ่บๆ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นผัดเผ็ดกบนะคะ อันนี้แจ่วพริกผงค่ะ ใส่
ฮัลโหล
บะเขือส้ม อันนี้ก็จะเป็นปลาปิ้งนะคะ เป็นปลาแม่น้ำ อันนี้ก็จะเป็นต้มปลา ต้มปลาแดง มีปลา อันนี้ปลาอย่าง ปลาแขยง แซ่บๆ หอม น่ากินค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้แววน้อยขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ